ได้สะสมนะครับได้สะสมแบงค์10 บาทนะครับทรงม้าชนิดผ่านใช้ไว้นะครับสักกี่มากน้อยนะครับสักกี่มากน้อยนะครับทั้งหมดเราจะไม่ได้บังคับราคานะครับทั้งฝ่ายซื้อและก็ฝ่ายขายนะครับเราจะไม่ได้บังคับราคาเราจะไม่ได้ขู่เข็นราคาเนาะ ทั้งหมดต้องเกิดจากการเต็มใจการซื้อการขายทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งหมดต้องเกิดจากการใจซื้อเต็มใจขายกันทั้งสองฝ่ายนะครับการขายนะครับพวกเราไม่ใช่โจรเนาะเราก็จะบอกกันตรงๆเลยว่าคนไหนอยากขายกันที่เท่าไหร่นะครับแบงค์10 บาทนะใครมีแบงค์10 บาทนะครับบอกจำนวนกับราคากันมาก่อนนะครับรอบนี้จะเป็นรอบซาวเสียงเนาะว่าคนไทยในประเทศไทยเนี่ยได้มีการนะครับสะสมกันไว้บ้างหรือไม่นะครับแบงค์10 บาทนะครับทรงคุณค่านะครับตามกาลเวลานะครับแบงค์10 บาทนะครับทรงคุณค่าเนาะตามกาลเวลาเนาะของตีก็เก็บไว้พอสมควรเดาว่าน่าจะมีสักประมาณ300ใบเนาะของตีก็จะมีประมาณนะครับ300ใบโดยประมาณนะครับโดยแบงค์10นะครับก็จะมีความโดดเด่นกันไปก็คือ1บางทีเนี่ยอาจจะเป็นแบบ มีความโดดเด่นกันไปนะครับคือสภาพความสมบูรณ์บางทีถึงไม่สมบูรณ์แต่เลขสวยนะครับบางทีนะครับไม่สมบูรณ์เนาะแต่เป็นเลขสวยขึ้นมานะครับก็จะมีค่ามากขึ้นไปอีกนะครับก็คืออยู่ที่ความพอใจซึ่งกันและกันซึ่งเราจะบังคับจิตใจกันไม่ได้นะครับมากันเลยครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีนะครับแบงค์10 บาทเนาะแบงค์10 บาทนะครับสภาพที่ผ่านใช้แล้วนะครับให้บอกจำนวนมาก่อนนะครับรอบนี้เราจะมาซาวจำนวนกันนะครับว่าเพื่อนๆนะครับมีจำนวนนะครับเท่าไหร่นะครับมีจำนวนนะครับเท่าไหร่นะครับส่วนเลขเด็ดเลขอะไรพวกนี้ค่อยมาแยกกันอีกทีหนึ่งนะครับเหมือนพวกตัวเลขเนี่ยเราค่อยมาแยกกันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ให้เราคัดกันมาก่อนนะครับว่านะครับเรามีแบงค์10 บาทผ่านใช้เนี่ยจำนวนกี่ใบนะครับซึ่งบางคนในไลฟ์เราก็จะไม่มีเลยเพราะว่าเก็บกันไม่ทันเกิดไม่ทันก็มีนะครับเกิดไม่ทันหาสะสมไม่ได้ก็เยอะนะครับเกิดไม่ทันเนาะหาสะสมกันไม่ได้นะครับก็เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับที่มีนะครับแบงค์10 บาทผ่านใช้เนาะให้รีบบอกจำนวนกันมาก่อนว่าแต่ละท่านเนี่ยครับมีนะครับจำนวนนะครับที่เท่าไหร่นะครับมีจำนวนนะครับที่เท่าไหร่เป็นของที่ออกตัวเร็วนะครับขายได้เกือบทุกวันนะครับตีนะครับขายได้นะครับเกือบทุกวันเลยนะครับแบงค์10 บาทเนาะสภาพแบบ ผ่านใช้ครับขอย้ำว่ารอบนี้เราจะมาแบบผ่านใช้นะครับรอบนี้เนาะพวกเราจะมากันแบบผ่านใช้เนาะมากันเลยครับเพื่อนๆนะครับที่มีนะครับแบงค์10 บาทนะครับชำรุดก็บอกนะครับว่าชำรุดก็ได้นะครับบอกกันได้เลยนะครับเราก็จะซาวเสียงกันนะครับว่าเพื่อนๆนะครับมีแบงค์10 บาทนะครับสภาพผ่านใช้ที่ประมาณไหนนะครับ บางคนก็เก็บมาชำรุดนะครับบางคนก็เก็บมานะครับแบงค์10 บาทนะครับเพื่อนๆที่มีเห็นไหมครับหลายคนไม่มีนะครับหลายคนเนาะไม่มีกันนะครับไม่ได้บังคับนะครับเพื่อนๆเราก็แค่ซาวเสียงกันก่อนนะครับว่าเพื่อนๆนะครับมีแบงค์10 บาทนะครับชนิดแบบอะไรนะเขาเรียกว่าผ่านใช้อะแบงค์10 บาทผ่านใช้เท่าไหร่นะครับเราก็จะซาวเสียงกันไปนะครับเราก็จะรอเพื่อนๆเข้ามากันด้วยนะครับ เราก็จะรอเพื่อนๆนะครับ ให้เข้ากันมาด้วยนะ เพื่อนๆที่มีนะครับแบงค์10 บาท สวัสดีครับ มีครับ มีคุณหน่อยนะครับ คุณหน่อยบอกว่ามีนะครับ คุณหน่อยนะครับ เป็นท่านแรกในไลฟ์เราเห็นไหมจากเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์เรา 16 คน แต่ว่ามีคุณหน่อยเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีของเห็นไหมครับ ก็บอกแล้วว่าเป็นของที่หาได้ยากนะครับ แบงค์10 บาทนะแบงค์10 บาทเป็นของที่หาได้ยากบางคนก็เกิดไม่ทัน ได้เลยครับ เครื่องยาจีนเนมเนมเนมเครื่องยาจีนห่อหนึ่ง ได้ครับ เดี๋ยวดูให้ครับ เครื่องยาจีนน่าจะใช่เครื่องยาจีน เครื่องยาจีน ห่อหนึ่งเครื่องยาจีนห่อหนึ่งครับ เครื่องยาจีนห่อหนึ่งครับผม ครับ เดี๋ยวรอเด็กแป๊บเดียวครับ เครื่องยาจีนห่อหนึ่งเครื่องยาจีน เท่าไหร่นะครับวันก่อน
25ไหม
25นะ โอเคทอน30ครับ
เดี๋ยวถาม
ได้ได้ได้ครับ
นาน
นานๆซื้อทีเนาะ <laughs> มีนะครับ คุณสมคิดนะครับ มีนะครับ เห็นไหมครับ ในไลฟ์เราเนี่ยอยู่กันทั้งหมด 190 คน ในไลฟ์เราอยู่กันที่ 190 คนนะครับ เพื่อนๆที่มีของก็จะเป็นพี่สมคิดนะครับ พี่สมคิดเนาะมีอยู่นะครับ แต่ยังไม่ต้องรีบนะครับ เพื่อนๆที่มีนะครับแบงค์10 บาทรอบนี้จะมาเป็นแบบของผ่านใช้ครับ ของผ่านใช้เอาเป็น เรือยังก่อนนะครับ เหรียญเรือเนี่ยยังก่อนนะครับ เรามาซาวเสียงกันก่อนนะครับ ว่าเพื่อนๆที่มีนะครับแบงค์10 บาทนะครับแบงค์10 บาทผ่านใช้แล้วอะครับอยู่กันทั้งหมด 300 คนนะครับ แต่มีคนมีของแค่ 2 คน
30ค่ะจำ
ได้ 30 ก็ 30 30 30ทอน25โอเคครับขอบคุณครับ มาครับเห็นไหมครับ เราอยู่ด้วยกันประมาณ 400 คนนะครับ เราอยู่ด้วยกันประมาณ 400 คนนะครับ ทั้งไลฟ์เลยเนี่ยเพื่อนๆที่เก็บแบงค์10 บาทนะครับ แบบผ่านใช้แล้วเนี่ยมีอยู่แค่ 2 คนเท่านั้นนะครับ มีอยู่แค่นะครับ2คนเท่านั้นเห็นไหมครับว่าเป็นของนะครับที่หาได้ยากนะครับในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้กำลังซาวเสียงกันอยู่นะครับ ว่ามีใครได้เก็บของมีค่าตามกาลเวลาไว้บ้างไหมนะครับ มีใครเนาะได้เก็บของมีค่านะครับ ตามกาลเวลาไว้บ้างไหมนะครับ รอบนี้ขอเป็นแบบผ่านใช้นะครับอ๋อคนที่3มาแล้วนะครับ คุณโอแม่กล้วยนะครับ คุณโอแม่กล้วยบอกมีของนะครับ ในไลฟ์เรา 300 คนนะครับ มีของแค่ 3 คนเท่ากับว่า คนไทยเนี่ยที่รู้จักเก็บนะครับ คนไทยที่รู้จักเก็บของมีค่าตามกาลเวลาเนี่ยมีแค่1ใน100เท่านั้นนะครับ มีแค่1ใน100นะที่รู้จักเก็บของที่มีคุณค่านะครับ ตามกาลเวลานะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นของที่มีค่ามาก
80ด้วย
ทอน80 บาทด้วยใช่ไหม ทอน 80อ่ะ 1 2 3 4เห็นไหมครับ มีประมาณ 200 ใบครับ ยังไม่ใช้เลยครับ คุณเพนนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ คุณเพนนะครับ ได้เก็บเอาไว้นะครับ เป็นคนที่แบบมีคุณแบบว่ารู้จักคุณค่าทางกาลเวลาเนาะ แล้วก็รู้จักการ investment ที่ดีนะครับ ก็คือจะเก็บไว้แบบ 200 ใบโดยไม่ผ่านใช้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในไลฟ์เรานะครับ คุณเพนจึงเป็น ได้รีบไปเลยนะ คุณเพนจึงน่าสนใจนะครับ เพราะมีแบงค์สภาพแบบไม่ผ่านใช้เลย แต่จริงๆ รอบนี้มาย้ำว่าเราจะหาของผ่านใช้ครับ คุณเพนครับ กดติดตามไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวของคุณเพนน่าจะเป็นรอบหน้ารอบไม่ผ่านใช้นะครับ มีจำนวนที่น่าสนใจเลยนะครับ เพราะคุณเพนมีแบบ 200 ใบไม่ผ่านใช้เนาะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับของคุณเพนเนาะ รอบนี้นะครับขอย้ำนะครับ เราจะหานะครับ เพราะบางทีพอคุณเพนบอกว่าของคุณเพนเนี่ย ได้ ของคุณเพนนะครับ ของคุณเพนก็คือลักษณะคือแบบว่าเก็บแบบไม่ผ่านใช้เลย พอคุณเพนเข้ามาเนี่ย คนกระจายไปทั้งไลฟ์เลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าส่วนมากคนไทยเราจะเก็บแบบผ่านใช้ครับ ของดีๆ แบบไม่ผ่านใช้แบบคุณเพนเนี่ยจะมีน้อยมากๆครับ เพราะว่าคนไทยเราจะไม่ค่อยดูแลของนะครับ ไม่ค่อยดูแลของก็คือแบบว่าปล่อยให้ของแบบผ่านใช้แล้ว แบบว่ายับแล้วขาดแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่ของคุณเพนเนี่ยสุดยอดมากเก็บมา 40 ปี โดยไม่ผ่านใช้เลย จึงเป็นของที่มีคุณค่ามากๆนะครับ ซึ่งของคุณเพนเนี่ยต้องเป็นรอบหน้า เพราะว่ารอบนี้ติขึ้นไลฟ์มาเนี่ยวัตถุประสงค์ติจะมาหาของที่แบบยังไงนะ ผ่านใช้แล้วอ่ะจะหาของผ่านใช้แล้ว นะครับ ของคุณเพนกดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับของคุณเพนมีเป็นแหนบเลยนะครับ สุดยอดมากเก็บมาได้ 40 ปี โดยไม่ผ่านการพับไม่ผ่านการใช้แล้วก็เก็บกันมาเป็นแหนบก็คือแบบสุดยอดมากครับของคุณเพนครับ แต่รอบนี้นะครับเราต้องเข้าใจคนธรรมดาด้วย เพราะว่าคนธรรมดาเขาก็คือไม่ก็คือเก็บกันมาแบบ ยังไงนะไม่ได้ดูแลเหมือนของคุณเพนไงครับเก็บมาแบบไม่ได้ดูแลของแบบของคุณเพนนะครับ ก็จะมีสภาพที่ยับแล้วผ่านใช้แล้วนะอ่ะมารอบนี้เอาให้เร็วเอาให้ด่วนนะครับเพราะเราจะอยู่ด้วยกันอีกประมาณกี่นาทีเนาะเราจะอยู่ด้วยกันอีก2นาทีนะครับเราจะอยู่ด้วยกันอีก2นาทีนะครับตีมีนะครับแบงค์นะครับ10 บาทนะครับ เพราะว่าทุกคนมีแต่ไม่เสนอราคานะครับ ทุกคนมีแต่ไม่ยอมเสนอราคานะครับ ปัญหาเดียวคือทุกคนบอกว่ามีมีมีเหมือนเจ้าของที่ดินมากมายในประเทศไทยอ่ะเจ้าของที่ดินมากมายในประเทศไทยปักป้ายว่าขายขายขายแต่ไม่บอกราคานะครับ เยอะเลยนะครับ จนทำให้หมู่บ้านจัดสรรนะขายได้เพราะเขาประกาศราคาไงอ่ะสำหรับวันนี้ไลน์นี้นะครับ เพื่อนๆนะครับใน 100 คนที่ยังไม่มีของนะครับ100 คนที่ยังหาสะสมไม่ได้นะครับ และไม่มีของนะครับติมาปล่อยแบบของคุณเพนไว้ก่อนเพราะของคุณเพนดีมากครับ แบบอะไรเป็นแหนบอะของคุณเพนดีมากเป็นแหนบไม่ผ่านใช้เลยนะครับ แต่นี่ก็คือแบงค์นะครับ แบงค์นี้นะครับเป็นแบบที่ผ่านใช้แล้วนะครับติจะแบ่งให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาในไลน์นะครับ ในราคาใบละ 20 บาทครับ มีค่าส่งที่40จัดส่งที่ 49 บาท มีค่าจัดส่งที่ 49 นะครับ เพื่อนๆจะเอา100ใบอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผ่านใช้แล้ว100ใบใบละ 20 เนี่ย ก็ถ้าเพื่อนเอา100ใบนะครับก็ 2,000 บาทนะครับ100ใบก็ 2,000 ไม่ได้บังคับจำนวนนะครับ เพื่อนๆทุกคนสามารถซื้อได้ติขายให้ใบละ 20 ผ่านใช้แล้วครับ ตีขายให้นะครับใบละ 20 บาทครับ ขายจริงๆครับแล้วก็มีค่าส่งด้วยที่49นะครับเพียงแต่ว่า20 บาทเนี่ยติก็จะงดปลายทางก็คือไม่เป็นปลายทางนะเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆที่อยากได้ใบละ20 บาทนะครับชนิดแบบผ่านใช้แล้วนะขอย้ำว่าผ่านใช้แล้วนะครับวิธีการนะครับเพื่อนๆแคปจอกันไว้ก่อนได้เลยนะครับวิธีการนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถแคปภาพกันไว้ก่อนได้เลยนะครับวิธีการนะครับใบละ20 บาทครับติขายให้นะครับใบละ20นะครับเพื่อนๆนะครับแคปภาพไว้ก่อนเลยครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับแคปภาพไว้ก่อนเพื่อนๆที่สนใจนะครับแคปภาพกันไว้ก่อนเลยนะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วิแล้วนะครับพอแคปภาพเสร็จนะครับเพื่อนๆนะครับก็สามารถส่งมานะครับทางนี้ได้เลยครับส่งที่อยู่มาที่อยู่จะส่งนะครับส่งมานะครับทางนี้ได้เลยนะครับแคปภาพกันได้เลยนะครับ การเพื่อนๆที่โทรเข้ามาด้วยนะครับตีขายให้นะครับใบละ20 บาทใครสนใจพิมพ์รับใต้คลิปครับใครสนใจนะครับพิมพ์รับใต้คลิปได้เลยครับขายให้